เท่ง-โหน่ง-หม่ำเปิดใจปิดตำนานแก๊งสามช่าวงแตกจริงไหม แน่นอนค่ะไม่มีใครไม่รู้จักแก๊งสามช่าประกอบด้วยหม่ำจ๊กมก ลุงเท่งเถิดเทิงและน้าโหน่งชะชะช่าอยู่กับคนไทยและมอบเสียงหัวเราะรอยยิ้มให้แฟนคลับมานานมากๆแต่พักหลังมานี้ก็มีข่าวลือมาว่าแก๊งสามช่าวงแตกงานนี้ก็ต้องไปฟังจาก3คนเลยค่ะว่าจริงไหม อะไรยังไงล่าสุดเอ็มบุษราคำลูกสาวหม่ำได้เชิญทั้ง3คนมาเปิดใจถึงประเด็นข้างต้นผ่านคลิป ปิดตำนานแก๊งสามช่าวงแตกจริงไหมมุกเมียน้อยอำหรือจริงเผยแพร่ทางช่อง YouTube เอ็มบุษรากุมเมื่อสาวเอ็มถามว่ามีครั้งหนึ่งลือว่าแก๊งสามช่าจะวงแตกทะเลาะกันมีข่าวว่าจะแยกออกจากกันตอบพร้อมกันเลยว่าไม่มี เท่งเผยต่อว่าต้องถามว่าจะแตกออกจากกันแตกเมื่อไหร่เยอะตากล้องมันถ่ายแล้วสื่อสารผิด เป็นการเปลี่ยนรูปแบบใหม่แค่นั้นเองข่าวออกมายังงงเลย